สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิทยาพาณิชย์อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ กำลังจะเข้าเป็น partner หรือว่ากำลังศึกษาที่จะเป็น partner นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวในส่วนของการจัดการสต็อกนะครับ การเชียร์ขายสินค้านะครับว่า คือถ้าเกิดเก็บไว้ในสต็อกเนี่ยมันจะทำให้สินค้าเรามันล้น แล้วก็ เผื่อสินค้ามาในช่วงปีใหม่เนี่ยเขาบอกว่าสินค้าจะมาลง 2-3 เท่าตัวนะครับ ก็เลยมี ข้อความจาก Kids 4นะครับมาบอกว่าให้ทาง partner เนี่ย เคลียร์สินค้าในสต็อกออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะรองรับสินค้าให้ได้ขายนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับทุกคน คือสิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้คือการเชียร์ขายแล้วก็คือผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่ว่าเป็นการที่เอาสินค้าออกมาตั้งตามจุดต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเห็นนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ให้กับห้องสต็อกนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในรอบๆร้านนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่นะครับผมจุดแรกก็คือเป็นการเชียร์ขายทิชชู่นะครับ ซึ่งโซซอฟเนี่ยก็เป็น ยี่ห้อของทางทีดีนะครับ ทุกคนแล้วก็สกอตเนี่ยเป็นยี่ห้อตลาดเนาะ การทำก็ไม่ยากนะครับ ทุกคนก็ ใช้กำลัง เศษลังที่เหลือนะครับ ก็ตัดในส่วนของปีกลังออกนะครับ แล้วก็ ซ้อนทับกันสองด้านล่างไม่มีอะไรนะคุณเป็นลังเปล่านะครับ แล้วก็เอาสินค้าจากในสต็อกคือทิชชู่เขาส่งมาให้เยอะมากนะครับ ก็เลยว่าทำยังไงดีเคลียร์สต็อกให้มันแบบคือมันรกนะทุกคนนะครับ ก็เลยออกมาเชียร์ขายเนาะ ก็ทำป้ายราคามาติดนะครับ เป็นป้ายขนาด A5 นะครับสองป้ายนะครับ ติดคู่กันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นนม แลคตาซอยนะครับแล้วก็นมดีน่านะครับ ทุกคนก็เนี่ยก็ทำป้าย A5 มาติดเช่นกันนะครับ ก็ อยู่ในลังนี้ก็มีนมเหลืออยู่นะครับ คือที่จริงอ่ะไม่ได้เชียร์ขายตัวนี้นะ แต่เอานมมาเชียร์ขายนมไทยเดนมาร์กนะครับ ตัวนี้แต่ว่าเอาตัวนี้มาซ้อนทับเฉยๆนะครับ ก็เป็นการจัดการสต็อกนะครับ ให้ดูสวยงามทำให้ร้านเรามีระเบียบมากขึ้น แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นนมโฟร์โมสโอเมก้านะครับ อันนี้ก็ทำป้าย A5 มาติดนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆอีกครับ จุดนี้ก็จะเป็นสินค้าของทางคาราบาวนะครับ มีพวกกาแฟพวกนมนะครับ คือเป็นโซนนี้นะทุกคนก็เอาไว้แบ่งโซนกันชัดเจนนะครับ ก็มีป้ายราคามาติดนะครับ มุมนี้ทางเข้าห้องสต็อกนะครับ ก็จะเชียร์ขายในสินค้าของผงซักฟอกแชมป์นะครับ ทุกคนก็เอาลังมาทับซ้อนกันเหมือนเดิม แต่ว่าที่เห็นเนี่ยคือเป็นลังเต็มนะครับ ทุกคน เราแค่เอา ลังที่ ตัดออกไปแล้วนะครับ มาตัดให้เป็นเหลี่ยมเป็นเฉียงลงมาอย่างนี้เพื่อให้โชว์สัญลักษณ์สินค้าด้วยนะครับ โชว์ยี่ห้อนะครับ ก็ป้าย A5 มาติดอย่างนี้ครับ อย่างคือทำแล้วมันดูดีอ่ะทุกคนนะ อันนี้คือ SSC เขาแนะนำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นลังเต็มนะครับ ทุกคน เอาอันนี้มาทับไว้เฉยๆนะครับ เป็นการจัดการสต็อกไปในตัวนะครับ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ผมเชียร์ขายในเรื่องของกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะครับของ Maxmo นะครับ ก็นี่ครับเอาลังมาซ้อนทับกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาป้ายราคามาติด แต่นี่ผมปริ้น2ป้ายนะครับ แต่เป็นตัวเดียวกัน เป็นโค้ดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นอีกครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดของ กางเกงอนามัยผ้าอ้อมเด็กนะครับ ก็นี่เอาลังมาทับซ้อนกันเหมือนเดิมนะครับ จากที่เคยเต็มสต็อกนะครับ แล้วก็ออกมาทำอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็ตัดกระลังเหมือนเดิมครับ ตัดลังตัดเศษลังที่เราเหลือนะครับ จากการใส่สินค้ามานะครับ ก็ติดอันนี้คืออยู่ในช่วงลดราคาพอดีนะครับ ป้ายเหลืองนะครับ ก็จาก 89เหลือ 82 นะครับ Baby Love ครับผม มุมนี้หน้าห้องสต็อกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำเฮบรูบอยนะครับมิสเตอร์เรนโบว์นะครับ อันเป็นของตะวันแดงนะครับ แล้วก็ห้องเอโอชิอะไรต่างๆ พวก จับใจนะครับ ก็มีป้ายราคา มีบาร์โค้ดให้ด้วย ทุกสินค้าทุกตัว ถ้าเกิดจะมาตั้งอย่างนี้ก็ต้องมีป้ายราคาระบุนะครับ ต่อมามุมนี้นะครับ มุมเครื่องดื่มนะครับผม ก็นี่ครับ มีป้ายราคามาติดเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งไว้อย่างสวยงามนะครับ มันจะทำให้เราร้านเราดูดีขึ้นนะครับ ถัดมาเป็นซอสฝาเขียวครับทุกคน อันนี้คือมาเยอะนะครับ เราทำก็เพราะในตัวสินค้าที่มีในสต็อกเยอะมากนะครับ เราถึงเอาออกมาไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็เอา ลังทับซ้อนขึ้นกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาป้ายราคามาติดนะครับ อันนี้เป็นซอสฝาเขียวนะครับ ทุกคน ต่อมานะครับเป็นน้ำปลานะครับ ประเภทน้ำปลาเนาะมี น้ำปลาทิพรสแล้วก็มากาเชฟนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลังเต็มนะครับ แล้วก็ซ้อนทับขึ้นมา อันนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซ้อนทับขึ้นมานะครับ เป็นนี่ครับเห็นทิพรส แล้วก็เมกาเซฟนะครับก็เราเอาขวดนะครับ มาตั้งอย่างนี้ก็ติดป้ายราคาเป็นขนาด A5 ไว้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ผมเข้ากับมุมเสาพอดีเลยครับทุกคนนะครับ มามุมนี้ครับ มุมนี้ก็จะเป็นแม่ครัวฉลากทองนะครับ ซอสหอยนะครับ อันนี้ตอนนี้ทิปกำลังจัดโปรอยู่นะครับ จาก 55เหลือขวดละ 52 นะครับ อันนี้เป็นลังเต็มนะครับ แล้วก็เอามาซ้อนทับไว้อย่างนี้ เป็นการเคลียร์สต็อกในตัวครับ ผมก็ตั้งไว้สวยงามนะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นมุมสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเชียร์ขายเรื่องของ แอปผงซักผ้านะครับ เป็น แอปแท็กแล้วก็เปาแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ซอฟดีนะครับของทางทีดีเนาะก็มาเอาตัดลังนะครับ เอาลังมาตั้งไว้แล้วก็ตัดให้มันสวยงามอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ trick เล็กๆนะครับสำหรับที่ SC แนะนำนะครับ ในเรื่องของการจัดการสต็อกให้
เอามาสินค้ามาเชียร์ขายไม่ให้ล้นสต็อกอยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นการเพิ่มนะครับ การเข้าถึงแล้วก็เพิ่มการมองเห็นของลูกค้าได้ด้วยนะครับสำหรับ partner นะครับ ร้านไหนที่มีเคล็ดลับดีๆ มาเพิ่มเติมนะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ ทุกคนก็สำหรับคนที่กำลังที่จะเป็น partner แล้วก็คนที่ศึกษาที่จะทำกับถูกดีนะครับ ก็เป็นการ จัดการสินค้าของในสต็อกนะครับ ให้มันดูมีระบบระเบียบครับ ก็จะทำให้สินค้าเราไม่อยู่ติดอยู่ในสต็อกมากเกินไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับที่ติดตามอยู่ก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย